ปุ๊บปึ้ง แค่คลิกเดียวปรับเอนนอนเป็นสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AION Bangkok Gangster Channel นะคะ วันนี้อยู่กับตาวที่ปรึกษาการขายสาขาซีคอนสแควร์นะคะณตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาพัฒนาการซอย 52 วันนี้เดี๋ยวตาวจะพามาดูกับตัว AION V นะคะ กับลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆของ Emperor Seat นะคะ ว่าเขาใช้งานกันยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้ตาวจะพามาดูกับตัวเบาะ Emperor Seat นะคะ ที่คลิกเดียวสามารถปรับเอนนอนเบาะคู่หน้าให้เป็นเตียง King Size ได้เลย เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึงค่ะ กดที่หน้าจอนะคะ ตรงห้องนักบินอัจฉริยะตรงนี้เนาะ ฝั่งคนขับ และที่นั่งข้างคนขับ เดี๋ยวเราจะกดทีละอย่าง กดตรงนี้เตียง King Size แถวหน้านะคะ กดเปิดปุ๊บปึ้ง เบาะคู่หน้าเขาจะมีการปรับเอนให้อัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปรับในองศาที่โอเค และเขาจะสั่งให้เราถอดหัวเบาะแบบนี้ออกมานะคะ กลับมาต่อกันที่หน้าจอนะคะ พอเราปรับ ถอดหัวเบาะเสร็จหมดแล้ว กดยืนยันครบ10วิปุ๊บ ตัวนี้เขาจะทำงานต่อนะคะ ปรับเป็นเตียงนอน เป็น king size กันเลยนะคะ เพียงคลิกเดียวทำงานง่ายและทำงานสะดวกมากๆสำหรับตัว Emperor Seat นะคะ ของตัว AION V แบบนี้นะคะ แค่คลิกเดียวปรับเอนนอนเป็นเตียง king size ได้เลย ใช้งานง่ายไปแคมปิ้งสะดวกสบายนะคะ นอนกันสบายนอนกันยาวๆเลย และส่วนด้านหลังเบาะก็สามารถปรับเอนได้ 137 องศานะคะ ซึ่ง คนสูงเมตร80อะนอนได้สบายมากเลยนะสำหรับตัว AION V ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ กับตัว AION V ราคาไม่เกิน 199,900 สามารถโทรหาตาวได้ที่ 0942639626 สนใจทดลองขับนัดหมายมาชมรถ โทรหาตาวได้ตลอดเวลานะคะ ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Channel AION Bangkok Gangster กันด้วย สวัสดีค่ะ